สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Kru Not นะคะ ในวิชาอาเซียนศึกษานะคะสำหรับวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาวิชาอาเซียนแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ วิชาอาเซียนความหมายของคำว่าอาเซียนนะคะอาเซียนมีชื่อเต็มว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ ASEAN นะคะ เราก็เรียกกันสั้นๆอาเซียนเอเชียนนะคะ แล้วต่อไปเราไปดูความหมายสัญลักษณ์ของอาเซียนนั้นมีว่าอย่างไรรวงข้าว10ต้น มัดรวมกันหมายถึงมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเอง แล้วก็สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงคือความก้าวหน้า ความกล้าหาญนะคะ และสีน้ำเงินคือความมั่นคงนั่นเองนะคะ เราก็จะไปดูประวัติการก่อตั้งของอาเซียน โดยเริ่มต้นที่พ.ศ. 2504 มีประเทศไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์ร่วมกันจัดตั้งสมาคมอาสาขึ้นมา แต่ว่าใช้เวลาเพียงแค่2ปีเท่านั้นเองก็ยุติ เพราะว่ามีปัญหาทางด้านการเมืองใน ประเทศมาเลเซียและฟิลิปปินส์นะคะ ร่วมมือในที่นี้ก็คือร่วมมือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วเราก็จะไปดูภายหลัง 2510 นะคะ นายถนัดคอมัสรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเรานั้นเรียกว่าได้ว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งนะคะ อาเซียนในช่วงแรกได้ทำปริญญากรุงเทพขึ้นนะคะ ร่วมมือ 5 ประเทศก็คือไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซียในวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ณ วังสราลมนะคะ ในกระทรวง ต่างประเทศนั่นเองนะคะ โดยภายหลังนะคะ ภายหลังได้มีสมาชิกเข้าร่วมอีก 5 ประเทศ นั้นมีประเทศอะไรบ้างไปดูกันนะคะ บรูไนนะคะ ดารุสลามนั่นเองนะคะ ประเทศ เวียดนาม ลาว พม่า และสุดท้ายคือกัมพูชา 5 ประเทศนี้คือเข้าร่วม ตอนหลังนะคะ ต่อมาในพ.ศ. 2510 นะคะ 2510 ก็มีสมาชิกอาเซียนเข้าร่วมมาอีกนะคะ มีเข้าร่วมมาอีก ซึ่งปัจจุบันนี้ประชาคมอาเซียนจึงมีสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศได้แก่ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชานะคะ ต่อไปเราไปดูเป้าหมายหลักของอาเซียนนะคะ เป้าหมายหลักของอาเซียนนั้นคืออะไรนะคะ เป้าหมายหลักของอาเซียนนั้นก็คือการจัดตั้งมาเพื่อสนับสนุนความเป็นชาตินิยมของคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออก เฉียงใต้นะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีและส่งเสริมสันติภาพในภูมิภาคนั่นเองนะคะคำขวัญของอาเซียน One Vision One Unity One Community คือ1วิสัย 1 เอกลักษณ์และ 1 ประชาคมนะคะ และเพลงของอาเซียนนั้นนะคะ คุณครูเคยเปิดให้นักเรียนฟังไปแล้ว เดี๋ยวครูก็จะหาเพลงอาเซียนนักเรียนไปหาได้ The ASEAN Wall นะคะ นี่คือเพลงประจำอาเซียนนะคะ แล้วก็คราวนี้เราไปดูที่ตั้งของสำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่อินโดนีเซียนะคะ กรุงจาการ์ตา ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่การจัดตั้งประชุมอาเซียนครั้งที่ 1 คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2519 นั่นเอง ประชาคมอาเซียนนะคะ ก็จะมีความร่วมมือ 3 ด้านในเรื่องของ 3 เสาหลักก็คือประชาคมความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และสุดท้ายคือสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนสำหรับวันนี้ครูสรุปเนื้อหาแล้วให้นักเรียนไปศึกษาต่อแล้วเจอกันในครั้งหน้านะคะ วันนี้เพิ่มพูนสวัสดีค่ะ